อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมาซีดาอัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้อยากที่จะ นำเรียนถ้อยคำหนึ่งของท่านเชคอับดุลรอซากอันบะดัดฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ในเว็บไซต์ของท่าน ท่านได้พูดถึงเนื้อหาที่ดีมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คืออุนฟะตุนอิสลามความกลมเกลียวกันในหลักการศาสนาอิสลาม ท่านได้หยิบยกคำพูดหนึ่งของชาวซาลัฟนั่นก็คือ ท่านอิหม่ามอันเอาซาอี ท่านได้กล่าวว่ากะตะบะอิลัยยะกอตาดะ ท่านอิหม่ามกอตาดะ ได้เขียนจดหมายถึงฉัน อินกานะติดดารูฟัรรกัตบัยนะนาวะบัยนิกฟะอินนะอุนฟะตันอิสลามจามิอะฮ์บัยนะอะฮลิฮา ท่านอิหม่ามอันกอตาดะท่านได้กล่าวว่าถึงแม้นว่าที่พักอาศัยของเรามันจะทำให้เรานั้นเหินห่างระหว่างเราและระหว่างท่าน จงทราบไว้เถิดว่าแท้จริง ความกลมเกลียวในหลักการศาสนาอิสลามนั้น มันจะเหลารวมระหว่างผู้ที่อยู่ในหลักการศาสนา อยู่ในหนังสือตารีคุลอิสลามของท่านอิหม่ามอัซซะฮะบี เล่มที่4หน้าที่120ท่านเชคอับดุลรอซากท่านได้อธิบายว่าอุนฟะตุนอิสลามชะนุฮาอาซีมุนฟีจัมอิฮาลินกุลูบวะตะลีฟิฮาบัยนันนุฟูสบัลฮิยะเอาซักอัรรวาบิตวะอัควาฮา ท่านได้กล่าวว่าความกลมเกลียวกันความรักซึ่งกันและกันในหลักการศาสนาถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเพราะเป็นการรวมหัวใจเข้าด้วยกันเพื่อที่จะให้หัวใจนั้นเกิดความกลมเกลียวระหว่างบรรดาผู้ที่ศรัทธาระหว่าง หัวใจของผู้ที่ศรัทธา ไม่ใช่แค่นั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การที่ มนุษย์หรือผู้ศรัทธานั้นมีความกลมเกลียวกัน มันคือสายใย แห่งการผูกพันที่เหนียวแน่น และเป็นสายใยที่แข็งแกร่งที่สุด ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวัซกุรูนิอ์มะตัลลอฮิอะลัยกุมอิซกุนตุมอะดาอะฟะอัลลฟะบัยนะกุลูบิกุมฟะอัศบะฮตุมบินิอ์มะติฮิอิควานะ พวกท่านทั้งหลายจงรำลึกความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่พระองค์นั้นได้ทรงประทานให้แก่พวกท่าน ในขณะที่พวกท่านนั้นเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้หัวใจของพวกท่านทั้งหลายกลมเกลียวซึ่งกันและกัน และพวกท่านทั้งหลายก็เป็นพี่น้องกันด้วยกับความโปรดปรานของพระองค์ วะบัยยะนะซุบฮานะฟีเมาดินอาคอร ท่านเชคอับดุลรอซากท่านได้อธิบายไว้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงอธิบายในหลายโองการและได้พูดถึง บรรดาผู้ที่ศรัทธาถึงแม้ว่าพวกเขาจะ บาดหมางกัน สักปานใดก็ตาม ความบาดหมางกันเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่มีใครสามารถที่จะหลอมรวมหัวใจ ให้เข้ากันได้ฮัตตาลาอังฟะกอมาฟินอัรฎิกุลลิฮิมินอัจลิอิซาละติฮะวะตะลีฟิบัยนันกุลูบ ลัมยะตะฮักกักมินซาลิกะชัยอุนวะซาลิกะฟีกอลิฮ์ ท่านได้กล่าวว่า หากผู้ศรัทธา มีความบาดหมางซึ่งกันและกันหรือเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน โดยที่ เรื่องเหล่านี้มันบานปลายยิ่งไปใหญ่ไม่มีใครสามารถที่จะอะไร เหลารวมหัวใจเข้าไปด้วยกันได้ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ทรัพย์สินที่มีอยู่บนโลกดุนยาเพื่อที่จะทำให้ความบาดหมางเหล่านั้นทลายลงไป หรือเพื่อที่จะทำให้ผู้คนนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ไม่สามารถที่จะกระทำได้ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายังไง วะอียูรีดูอัยยัคดาอูกะฟะอินนะฮัสบะกัลลอฮ์ฮุวัลลซีอัยยะดะกะบินัศริฮิวะบิลมุอ์มินีนวะอัลลฟะบัยนะกุลูบิฮิมลาอันฟักตะมาฟิลอัรฎิญะมีอะมาอัลลัฟตะบัยนะกุลูบิฮิมวะลากินนัลลอฮะอัลลฟะบัยนะฮุมอินนะฮูอาซีซุนฮะกีมฟะลิลลาฮิลฮัมดท่านอับดุลรอซากท่านได้ยก โองการหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลอันฟาล อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า หากพวกเขาต้องการหลอกลวงเจ้าก็แท้จริงอัลลอฮ์เพียงพอสำหรับเจ้า พระองค์ทรงสนับสนุนเจ้าด้วยกับความช่วยเหลือของพระองค์ และด้วยบรรดาผู้ศรัทธา และพระองค์ทรงผูกมัดหัวใจของพวกเขา เข้าด้วยกันหมายถึงทำให้หัวใจนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หากเจ้า ได้ทุ่มเทจ่ายทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่ในแผ่นดินเจ้าก็ไม่สามารถที่จะทำให้ผู้คนเหล่านั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้แต่ทว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงมัดพวกเขาให้กลมเกลียวซึ่งกันและกันแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณนี่คือถ้อยคำของท่านเชคอับดุลรอซากอันบาดัดฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ในเว็บไซต์ของท่านก็ ถือเป็น คำพูดหรือถ้อยคำที่ท่านนั้นได้แนะนำ ให้ผู้ศรัทธาหรือผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างน้อยๆให้พวกเขาเหล่านั้นเมื่อเวลา บาดหมางซึ่งกันและกันหรือมองหน้ากันไม่ติด ให้เราลำลึกถึงความโปรดปรานต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เหลารวมด้วยกับหลักศรัทธาด้วยกับหลักอีหม่านที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทาน แก่เหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้นเมื่อพวกเขานั้นเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ชาวเมืองมะดีนะห์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้ชาวอังซอรและชาวมุฮาญิรีนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคหรือเสี้ยนหนามต่างๆที่จะมาขวางกั้นพวกเขาหรือบททดสอบต่างๆที่จะมาหลอกลวงพวกเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาผู้ที่ศรัทธาหากเขาเป็นผู้ที่ศรัทธาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาจะต้องอะไรหวนกลับมาดูหลักที่มีความสำคัญนั่นก็คือหลักการศาสนาอิสลามดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือ ประโยคหนึ่งของบรรดานักวิชาการอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าจะมีเกร็ดความรู้ใดมาหยิบยกมาพูดถึงเป็นเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวข้องกับหลักการศาสนาก็ฝากติดตามในตอนต่อไปก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์